ครับ
ค่ะ อย่างที่ได้เรียนนะคะ วันนี้เราจะนำเรื่องผลิตภัณฑ์ของศาลาสมุนไพรโดยตรงเลย เพราะว่าอยากจะมี การบันทึกไว้สักหนหนึ่ง แล้วจะได้นำเป็นเทปหรือเป็นซีดีเนี่ยแจกให้เพื่อนฝูงนะคะ เพราะเวลาไปที่ไหนนะมักจะถาม แล้วก็บางครั้งเนี่ยไอ้คำอธิบาย เราก็ไม่มีผลิตภัณฑ์อยู่ในมือ ไม่ได้มีอะไรที่จะแบบ
ครับ
สวยๆอะนะคะ พูดงั้นก็เลยอีกหน่อยก็จะให้ซีดีไปเลยนะคะก็จะได้เทปอันนี้แล้วอีกหน่อยทำเป็นอะไรแถมไปหรืออะไรทั้งหลายแหล่ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เริ่มต้นเอาจากเรื่องที่เรียกว่า มากับ กาลเวลากันแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราทำวิทยุมา 16ปีเนี่ย
ครับ
เมื่อเบื้องต้นที่ทำงานเนี่ย
คง คงจะต้องให้บอกผลิตภัณฑ์ตัวแรกๆครับ
ค่ะ เมื่อแรกที่พูดเนี่ยนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากจะยึดหลักเอาสิ่งที่มาจากธรรมชาติ แล้วก็เป็นสิ่งที่มีผลงานของทางด้านห้องแลบบ้างนะคะการทดลองเอาไม่ถึงชั้นเฟส3หรือจะ license ออกมาเป็นคลินิกการทดลองทางคลินิกหรอก แต่ขอให้มีการทดลองบ้างแล้วก็ให้ใช้กันมานานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาพูดทางวิทยุค่ะอาจารย์ปรัชญาคงจำได้ดีอ่ะเริ่มต้นเนี่ยเราก็พูดถึง Product อย่างเช่นง่ายๆ Apple Cider Vinegar
ครับ
นะคะน้ำส้มสายชูหมักจาก Apple นะคะโอ้มีความรู้สึกว่าไอ้เรื่องนี้
10 ปี 10 ปีกว่าแล้วนะ
16 ปี
ประมาณ10 กว่าปีจำได้นะครับ
ตัวเองก็งงนะว่าหลายคนเขาก็ไม่รู้จักเลย แล้วก็ไม่รู้เลยว่า Apple Cider Vinegar เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ผลิตภัณฑ์นี่ยี่ห้อไหน ราคาเป็นยังไง แต่ที่ทำตอนนั้นน่ะราคา100 กว่าบาทนี่ได้ขวดโตนะ แล้วก็มีในซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยก็ไปหยิบเอาเอกสารมาจากอเมริกานะคะเบื้องต้นเลย เพราะว่าเราจะพูดอะไรลอยๆเนี่ยมันก็คงไม่ไหว Apple Cider Vinegar เนี่ยในอเมริกาเนี่ยเขียนกันเป็นเล่มอะเล่มแจกในซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะเขาก็บอกว่าการที่ใช้
ครับ
Apple Cider Vinegar เนี่ยใช้ได้ในเรื่องของการรับประทาน เพราะว่ามันมีโพแทสเซียม มันมีสารดีๆ อีกจาก Apple เนี่ย ซึ่ง Apple ก็บอกว่าทานวันละลูกนี่จะห่างไกลหมอใช่ไหมคะ แต่คนอเมริกันเนี่ยบางรัฐก็หนาวมาก หิมะตกไม่มี แอปเปิลที่จะทานได้ทั้งปีหรอก แล้วธรรมชาติของแอปเปิลคือว่าออกดอกเมื่อ blossom เวลาฤดูสปริงพอ เข้าฤดูหนาวปุ๊บเขาก็ลูกเขาก็สุกสุกก็สุกพร้อมกันทั้งไร่หมดเลยทีนี้คนอเมริกันทำไง
ครับ
ทั้งประเทศก็เรียกว่าไปเอาพันธุ์แอปเปิลเนี่ยจากยุโรปนะคะมาปลูกเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่เลยอะเอามาพร้อมทั้งการอพยพคนจากยุโรปเนี่ยไปอเมริกา ดังนั้นอ่ะเขาก็เลยเกิดการหมักขึ้นนะคะ
ครับ
เวลาหมักก็ไม่ได้
เพื่อจะได้ทานแอปเปิลตลอดปี
เมื่อเท่านั้นเองอ่ะเขาก็ประเภทเขาก็หมักไว้แล้วก็วิธีการหมักก็เรียกว่าธรรมชาติมากๆเลยก็คือว่าจับมันใส่เข้าไปในถังนั่นแหละ
อ่า อ่า ครับ
แล้วก็เกิดการ ferment นะคะเขาก็เกิดการ ferment เขาก็รู้ว่า พอมันเปรี้ยวนะคะพอมันเปรี้ยวเสร็จแล้วมันก็มีเป็นแอลกอฮอล์พอแอลกอฮอล์เสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นน้ำส้มคือไม่มีแอลกอฮอล์ละ
ครับ
แล้วก็ทำหลายอย่างถ้าทำเป็น cider ก็คือว่าแป๊บเดียวถ้าหากว่าทิ้งไว้สัก3 เดือนมันก็กลายเป็น
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ไม่มีแอลกอฮอล์ปุ๊บมันก็กลายเป็นน้ำส้ม
นะครับ ครับ
นะคะก็มีความเปรี้ยวแล้วไม่มีแอลกอฮอล์ก็จับบรรจุขวด
มันก็เป็นกระบวนการของมันนะครับพอหมักแล้วก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะ มันจากแป้งนะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นอันเป็นแอลกอฮอล์จะไอแอลกอฮอล์ทิ้งไว้มันก็กลายเป็นน้ำส้มบาย
ค่ะ
สุดท้าย
ค่ะหนังสือที่ซื้อมาเนี่ยก็เป็นหนังสือที่เขียนโดยแพทย์คนหนึ่งอ่ะซึ่งเขาเป็นหมออยู่รัฐเวอร์มอนต์
อ่า
หมอคนนี้ก็เกิดเติบโตอยู่ในไร่นะคะก็เห็นการหมักแอปเปิลเนี่ยแล้วก็รู้ด้วยว่าเอ๊ะเวลาที่คนเขาเลี้ยงม้านะคะแล้วจะเอาม้าไปวิ่งหรืออะไรเงี้ยนะคะก็ให้ทาน apple cider หรือว่าเอาไปบวกกับอะไรปุ๊บเนี่ยนะคะม้าก็แข็งแรงป้องกันโรคด้วยอะไรด้วยหลายอย่างเลยเขาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าคนเนี่ยได้ทานบางเนี่ยนะคะก็เอ๊ะก็น่าจะดีแบบเดียวกับที่มันดีสำหรับม้าของเขาเนี่ยนั่นก็เขียนออกมาเป็นเล่มเล็กๆนะคะก็เป็นหนังสือขายดีนะชื่อดร.จาวิสนะดร.จาวิสเนี่ยก็มีหนังสือที่เป็นนิวยอร์ก bestseller นะคะ
ครับ ตอนนั้นดรวีนาก็บอกเอา apple cider ที่เอามาจำหน่ายนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาหนังสือเล่มเล็กๆมาไอ้
เอาเล็กๆมา
แล้วผมก็แปล
ใช
มาเป็น่ภาษาไทยจากนั้นรุ่นแรกๆก็เรียนว่าเราเขียนเป็นภาษาไทยเอาแปะไม่ใช่แปะแนบเอาให้ท่านอ่าน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้หลักฐานเหล่านั้นยังมีอยู่ข้อมูลต่างๆนะครับว่าท่านไปค้นดูนะครับท่านก็เอาข้อมูลนั่นแหละก็คือเราทำจากเอกสารที่ดรวีนานำมาจากต่างประเทศนะครับ
ค่ะทีนี้พอทุกคนบอก Apple Cider คนก็บอกว่าอยากใช้บ้างเพราะมันง่ายมากเลยเอา Apple Cider เนี่ย ผสมกับน้ำผึ้งอย่างละเท่าๆกันก็คือมันเปรี้ยวจัดต้องผสมหวานหน่อย มันก็จะกลายเป็นอะไรที่อยู่ตรงกลาง ก็ทานกรึบไปเลย เช้า1ช้อนโต๊ะ เย็น1ช้อนโต๊ะ ก็จะช่วยทั้งในเรื่องโอ้ยสารพันนะที่ก็บรรยายมาเนี่ย
ครับ
ก็คือสามารถที่จะป้องกันโรคได้ นะ สามารถที่จะ
ก็คนเวลาเหนื่อยๆใช่ไหม
เหนื่อยๆ
เหนื่อยๆนะว่าท่านทาน apple cider โดยมาก apple cider ก็ให้ทานไปผสมกับน้ำเวลาดื่มแต่ว่าเหนื่อยๆนะครับก็เอาน้ำผึ้งลงไปด้วยน้ำผึ้งมีพลัง
ค่ะ
มันก็ช่วยให้เราเนี่ยครับมันสดชื่นเอาขึ้นมาและมีพลังต่อ
ค่ะ ทันทีเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังต้านการอักเสบ ใครที่หัวเข่าเจ็บ และตอนนั้นทุกคนสนใจ เพราะว่าคนเริ่มมีอายุมากขึ้นแล้ว
ครับ
เข่าก็เริ่มปวดนะคะ ข้ออะไรอย่างเงี้ย ทำนองนั้นอ่ะ ก็ปรากฏว่าหลายคนก็ทานอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะ ไอ้การปวดเข่ามันก็หายไป โดยไม่รู้ตัวนะคะ หลายคนก็อยากลองบ้าง ก็ผลสุดท้ายจำเป็นต้องซื้อติดต่อบริษัทที่เขานำเข้า บริษัทยักษ์ใหญ่อ่ะ เขาก็ส่งตามซูเปอร์ทั่วไป ก็เอามาส่งที่นี่ทีละ10โล 20โล เขาบอกตาย เขาไม่เคยทำตลาด Apple Cider ได้เลย เพราะคนก็ไปซื้อน้ำส้มสายชูหมักอสรทานกันแหละ ใครจะมาเอาไอ้ Apple Cider ซึ่ง100กว่าบาทเอาไปใช้ล่ะ
ก็บอกตรงๆว่าที่ท่านขายได้เนี่ยก็เพราะสถานีวิทยุเรานี่แหละ
เขา
นะครับ
บอกมา เขาบอกว่าเขาไม่เคยทำตลาดมาได้ก่อนเลย
<laughs> แล้วไปออกรายการ เออ
ปรากฏว่าเราก็เลยเกิดศาลาสมุนไพร
ครับ
เราก็ขอซื้อเข้ามาแล้วก็เอามาไว้ที่นี่ ท่านมาเห็นเข้า ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้ใช้ได้ ยี่ห้อเนี้ยมันเป็นยี่ห้อที่ดร.จาวิสเขาใช้
ครับ
นะคะ ก็โอเค ตกลงก็สรุปแล้วก็เกิดเรื่องของแอปศาลาสมุนไพร
ก็สรุปแล้วดรวินาไปเมืองนอกก็ไปเจอของดีมาไง
ค่ะ
ก็เอามาตอนแรกๆก็ยังว่านะใครๆก็ยังไม่รู้จัก
ค่ะ
แต่ร้านค้าที่ก็ขายก็เฮ้ยมันก็ขายไม่ดีใช่ไหมทีนี้เรามาออกรายการทางวิทยุก็ต้องการเอาของดีๆเนี่ยอยากให้ประชาชน
ค่ะ
พวกเราที่รับฟังได้รับทราบว่าวันนี้เราเจอของดีเอาขึ้นมาแล้วเราก็เราที่
ค่ะ ถูกดีแล้วก็ทำให้ห่างไกลหมอนะคะ
ครับ ครับ
บางอย่างก็ช่วยได้เลยอ่ะ บางคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ คุณพ่อคนหนึ่งอ่ะ เขาก็เอาไปผสมน้ำนะคะ ตำใส่เหยือกเอาไว้ในตู้เย็น บางๆด้วยซ้ำไป ลูกเข้ามาปุ๊บเขาก็เทบอกว่าอย่าทานอย่างอื่นนะ ทานอันเนี้ย เขาก็ให้ทาน ลูกเขาเป็นไซนัสนะคะ แล้วก็ปวดหัวอยู่เป็นประจำ จะสอบเอ็นอยู่แล้วล่ะนะ ก็เขาพ่อก็ให้ทานนะ ปรากฏว่าไซนัสมันก็แห้ง แล้วลูกเขาก็สอบเอ็นได้นะ คณะเดียวกับที่มะนาวอยู่ล่ะ คณะอักษรศาสตร์
ครับ
ก็พามาที่คุณพ่อด้วย
ก็สรุปแล้วเรื่องภูมิแพ้ใน
ค่ะ
Apple Cider
น่าจะดีเลยค่ะ
เราที่
ทดลองดูสิคะ
สังเกตดูนะ มันก็ตรงกับตำราที่เราเอามานะเราก็มาทดลองใช้กันอยู่นะครับได้ผลคนที่จามเจิมฟูดฟาดฟูดฟาด
ได้ผลค่ะ ฟุดฟัดอะไรเงี้ย ยิ่งต้องใช้เลยค่ะ
ทานไปสักพักหนึ่งนะครับมันเรื่องภูมิแพ้ดีมากนะ
ค่ะ หลายคนที่เคยไปอยู่ต่างประเทศมาก่อนนะคะ พอเห็นหน้าก็บอกว่า แหม ไม่ใช่เราไม่รู้จักนะ ตอนเราไปอยู่อะ แม่ ที่อเมริกาเขาเรียกมามอะที่
ครับ
บ้านที่ไปอยู่กับฝรั่งอะมามเนี่ยเข้ามาให้ทานตลอดละแต่ว่าเราก็ไม่รู้ทานเพื่ออะไรแล้วเรากลับมาเราก็ลืมอะพออยู่พูดนะเราก็เลยลองต่อนั่นเหมือนกันเลยกับที่เราเคยใช้อยู่เมืองนอกอะเราก็เลยบอกเรื่องจริงนะเราก็มีความรู้สึกว่าไอ้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาใครๆก็รู้จักแต่เราลืมกันไปเท่านั้นน่ะทีนี้อ่ะพอถึงตรงนั้นปุ๊บนะคะรายการก็เป็นที่นิยมนะคะเราก็พูดทุกอาทิตย์มันก็ต้องหาเรื่องพูดก็มีการฟ้องร้องกันระหว่างอเมริกากับคนอินเดีย เขาแย่งลิขสิทธิ์กันนะคะแย่งลิขสิทธิ์ตัวนี้ค่ะก็คือเราเห็นในซูเปอร์มาร์เก็ตในอเมริกานะคะก็มีจำหน่ายนะคะก็คือนี่แหละ ขมิ้นชัน นะคะ
ครับ
ขมิ้นชันน่ะคนอเมริกันเนี่ยรู้จักดีค่ะแล้วก็เวลาที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะคะ เขาก็พูดง่ายๆก็เป็น turmeric เลยนะคะ เคอร์คิวมินนะคะมียี่ห้อต่างๆนานาเขาก็อยากได้เป็นของเขาอ่ะเหมือนเขาอยากได้เปล้าน้อยเนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยนะก็ไปจดทะเบียนลิขสิทธิ์คนอินเดียก็ไม่ยอมค่ะเป็นคดีกันที่ศาลของประเทศอเมริกาขึ้นศาลก็ดีเหมือนกันเพราะต่างคนก็ต่างเอาไป
แต่มองดูอย่างนี้ก็จะเหมือนกับว่าอินเดียบอกเอ๊ะฉันเนี่ยเป็นคนที่ผลิตไอ้
ก็ใช่ส่งไป
ขมิ้น ขมิ้นชันก่อนในโลกนะเพราะว่าอินเดียส่งไอ้ขมิ้นชันเนี่ยออกไปเป็นจำนวนมากเลย
ใช่ ค่ะ โอ้คนอินเดียนะก็คัดตำราอายุรเวทเลยซึ่งมีอายุเป็นพันๆปีแล้วก็วิธีใช้ของคนอินเดียนะคะว่าขมิ้นชันเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ของเขาที่เขาส่งไปแล้วก็ยังมีการใช้ระบุเป็นตัวลายลักษณ์อักษร
นะออกมากเลยครับ ครับ
ชนะคดีนะคะนั้นเรื่องของตลาดขมิ้นชันก็เป็นตลาดเปิดนะคะสำหรับเราเนี่ยพอมาถึงเนี่ยเราก็เลยขออย.นะคะเราก็บรรจุแคปซูลนะคะแคปซูลหนึ่งก็ประมาณ300มิลลิกรัมนะคะ
ครับ
การใช้เนี่ยแตกต่างกันนะคะเราก็ลองดูว่า ถ้าเราจะใช้2เม็ดเช้า2เม็ดเย็นเนี่ยเราจะได้ประมาณ 1,200 มิลลิกรัมอันนี้มีประโยชน์หลายอย่าง1ต้านการอักเสบ
ครับ
มนุษย์เรานี่เกิดการอักเสบทั่วร่างกายนะคะเราทานอะไรเข้าไปเนี่ยบางทีเราก็พูดง่ายๆท้องเราก็ปวดนะคะเพราะเราได้รับ toxin บ้างเราได้รับเชื้อที่ก่อโรคบ้างค่ะแล้วในหลอดเลือดเราเนี่ยก็มีพวกอนุมูลอิสระที่ไปทำร้ายมั่งเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีอะไรสักอย่างที่ต้านการอักเสบฉันคิดว่าตัวนี้ดีที่สุดเลย
ครับเรื่องโรคกระเพาะแผลในกระเพาะอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ
เพราะ ค่ะ
ใช้ผลได้ดีมาก
ค่ะ
ก็มีการยืนยันว่าแกงเหลืองภาคใต้เนี่ยนะครับก็มีข้อมูลว่า
ใช่ คนไทยก็ทานแกงเหลือง
คนภาคใต้กินอาหารก็เผ็ดอะไรก็เผ็ดนะแต่ว่าโรคกระเพาะไม่มี
ไม่มี
มีน้อยน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับภาคต่างๆในที่สุดเราก็พบว่าอ๋อคนภาคใต้เนี่ยเวลาเขาแกงเนี่ยก็ใส่ขมิ้นชันลงไปในแกงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ขมิ้นชันตัวนี้ก็คือเมื่อเรากินเข้าไปจุดประสงค์ไว้สองประการ คือแกงเนี่ยมันแกงทางภาคใต้มันก็ใช้ปลา ดับคาวไปได้แล้ว
ค่ะ
ไม่จะดับคาวสองเมื่อกินเข้าไปแล้วไอ้ตัวนี้มันไปช่วยกระเพาะเราได้ฉะนั้น
ก็ยังต้านการอักเสบยังช่วยแก้ปัญหาโรคติดเชื้อ
ฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันเหมาะสำหรับอะไรเหมาะสำหรับคนที่กินประจำวันที่บ้านแล้วยังเหมาะสำหรับติดตัวนะติดตัวเดินทางไปไหนนะดีที่สุดเอาไปด้วยครับ
ติดตัวเวลาเดินทาง ต้านเชื้อไวรัสนะคะอย่างจะเป็นหวัดเนี่ยนะคะทานไปเยอะหน่อยนะก็ดีทีนี้เขาก็บอกว่า
ครับ
จากการศึกษาเนี่ยนะคะบอกว่าถ้าเราทานเกินวันละ2กรัมนะจะมีความหมายในเรื่องของการที่จะใช้อย่างเช่นยาแก้ปวดเลยอะถ้าใครปวดเข่าปวดข้อปวด อะไรที่เรียกว่าจะต้องต้านอักเสบด้วยระงับการปวดด้วยนะ
ถ้า 2กรัมมันก็เม็ดละ250ถ้า4เม็ดมันก็
1,000
พัน
ถ้า8เม็ดคือทาน 2เท่าตัว
ถ้า8เม็ดแสดงว่า ถ้าว่าแก้ปวดก็ต้องทานเข้าไป 8นะ
ค่ะ แล้วเราไม่ทานนานอ่ะแก้ปวดเนี่ยนะคะเราก็ทาน3วัน5วันไม่ต้องทานแบบที่เรียกว่าต่อเนื่องพอเราหายปวดปุ๊บเราก็กลับมาทานแค่เช้า2เม็ดเย็น2เม็ดนะคะ
ครับ มันไม่เป็นอันตรายเพราะอะไรมันเป็นยาสมุนไพร นะครับเป็นอาหารและอย่างนี้ถือว่าเป็นอาหารและยาได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เราไม่ทานติดต่อกันนานหรอกเพราะว่าเราก็ฟังแพทย์พูดเยอะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แม้แต่ว่าคนจีนเองก็ทานอาหารนะเคอรี่นะคะเยอะแยะไปนะ
ครับ
ญี่ปุ่นก็ทานนะแกงที่ใช้ราดข้าวอะไรนะแล้วก็ยังภาคใต้ก็ยังแกงเหลืองแต่เอาละเรารู้ละปริมาณการใช้
ครับ แล้วก็สำคัญครับ
เดนก็เลยทำขึ้นมานะคะ
ครับ
ก็เรียกว่าสำหรับ รายการนี้ก็เช้า2เย็น2ก็เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบนะคะต้านการปวดนะต้านมะเร็งต้านเชื้อก่อโรค
ครับ ครับและที่สำคัญอีกด้านหนึ่งก็คือว่า
นะ
เราไม่ได้ไปต้องซื้อของอินเดียประเทศไหนหรอก เพราะเรารับซื้อมาจาก เกษตรกรของเราเนี่ยนะในเมืองไทยเราเนี่ยนะที่ผลิตแล้วก็ส่งลงมาได้ขนาดเรียบร้อยแล้วก็ลงมารับเป็นการสนับสนุนให้เกษตรกรไทยของเรา
ค่ะ
ปลูกขมิ้นชันได้ด้วยนะครับ
สำหรับสูตรของสาลาสมุนไพรค่ะเรนก็ใส่ไปเปอรีนเข้าไปด้วยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่จะทำให้เมื่อผสมเข้ากับขมิ้นชันแล้วทำให้ประสิทธิภาพของขมิ้นชันดีขึ้นแล้วยังทำให้เลือดไหลเวียนได้อย่างดีนั้นเราจะไม่ทานก็เมื่อเราจะไปรับการผ่าตัดนะคะแล้วก็เลิกทานไปสัก7วันเพราะว่าไอ้ตอนเลือดไหลเวียนได้ดีเนี่ยเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นตอนเรากำลังผ่าตัดเพราะเลือดมันใสใช่ไหมคะ
ครับ
แต่เราจะทานหลังจากที่เราผ่าตัดเสร็จแล้วปิดแผลเรียบร้อยแล้วเราต้องการให้ทุกอย่างมันราบรื่นไม่มีอะไรที่ไปอุดตันหรือคนที่คิดว่าหลอดเลือดเนี่ยไม่ดีเราก็จะให้ทานตัวเนี้ยมันมีเขาบอกว่าจริงแล้วเขาค่อยคนที่ทานพวก inhibit blood clotting เนี่ยนะคะพวกละลายริ่มเลือดไม่ให้มันเกาะตัววอร์ฟารินเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ได้แต่ว่าเอฟเฟกต์ของเคอร์คิวมินเนี่ยก็เหมือนกับวอร์ฟารินเลยหรือไอบูโปรเฟนซึ่งเป็นยา ลดการปวดนะคะทีนี้อีกอันหนึ่งเนี่ยที่เพิ่งมีผลงานวิจัยหลังจากที่เราทำไปหลายปีนะคะไม่ต้องทานมากเลยอะทานเท่าที่เราบอกเนี่ยเช้า2เย็น2เนี่ยนะคะ ปรากฏว่า amyloid plaque นะซึ่งอยู่ที่สมองเรานะ amyloid plaque นี่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ไปบังการสื่อสารระหว่างเซลล์ประสาท แล้วตัวนี้ถ้ามีมากๆมันเหมือนปมอะไรที่มันเป็นม่านอะม่านบังระหว่างอันนี้ไปหมดเลย ก็ทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์นะคะ นั้นคนที่ทานเนี่ยนะเขาบอกว่าไอ้ตัว amyloid plaque เนี่ยมัน เรียกว่าลดลงไปอ่ะ 30% นะคะแล้วก็มันไม่เกิดใหม่อีกค่ะ ก็พูดง่ายๆเขาทดลองครั้งแรกนะ ไม่ได้ทำอะไรมากเลยเขาเอาสมองมา แล้วเขาก็เอาขมิ้นชันเนี่ยราดลงไป ปรากฏว่ามันไปจับตรงที่มันเป็น amyloid plaque ค่ะ ดังนั้นตัวนี้ค่ะก็จะต้านการเกิดอะมิลอยด์ยิ่งถ้าคนที่บอกว่ามีกรรมพันธุกรรมนะคะคือพ่อแม่เนี่ยนะเป็นโรคที่เรียกว่าเกิดสมองเสื่อมไวกว่าจนกระทั่งระดับเป็นระดับอัลไซเมอร์น่าทานเอาไว้
ก็
นะคะ
ทดลองดูนะครับ
เวลาเราจดทะเบียนนะคะก็เป็นเรื่องหนึ่งนะที่เราจดทะเบียนไม่ได้อย่างที่พูดเนี่ยทุกวันเนี่ยอันนี้เป็นการศึกษาจากเมืองนอกนะคะ เวลาเราจดทะเบียนคนก็บอกว่าอาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่เขียนลงไปอ่ะจดทะเบียนอะไรได้นะโอเค ยาแผนโบราณ ใช้ทำอะไรยาแผนโบราณเนี่ยนะคะ เอกสารกำกับยาบรรเทาอาการแน่นจุกเสียด ส่วนประกอบที่สำคัญขมิ้นชันบดละเอียดนะคะรับประทานวันละ 2-3 แคปซูลหลังอาหาร 3 เวลานะเป็นไอ้เรียกว่าบรรเทาอาการแน่น จุกเสียด ก็ใช่อะที่ท้องทำให้ท้องดี แต่ที่เรียนพูดไปทั้งหมดนั้นน่ะ
คือข้อมูลที่เราได้มา
เป็นข้อมูลที่
ที่เราได้มาเพิ่มเติม
เพิ่มเติมแต่ว่าถ้าจะให้เขียนลงไปเนี่ยอย.เขาไม่ได้ยอมรับอะไร
ครับ
ค่ะเมื่อเป็นเช่นนี้นะคะท่านก็ถามทุกทีเลยล่ะ ว่าขมิ้นชันดีอย่างไร เดี๋ยวท่านก็จะใส่ไว้ในนี้เทปเนี่ยแล้วก็บรรยายว่านี่ไม่เกี่ยวกันนะ คือท่านทดลองเองก็แล้วกัน เพราะว่าอันนี้ไม่ได้มีความหมายอะไร
ครับ
ท่านอย่าทานมาก ทานมากเกิน2 กรัมไปท่านอาจจะคลื่นไส้ นะคะอะไรที่ทานมากไม่ดีทั้งสิ้นน่ะ นะคะเพราะเขาก็มีตัวยาเคอร์คิวมินใช่ไหมคะฝรั่งเองเนี่ยใช้ตลอดเวลาใช้ที่ไหนเป็นอะไรที่แต่งสีอาหารนะคะแต่งสีอะไรแต่งสี เวลาที่เราทาขนมปังนะหรือทานกับหมูกับเนื้อเนี่ยนะแล้วก็เอามาใส่ป๊อกเลยเนี่ยดอกเหลืองๆก็เรียกดอกอะไรฮะทุ่งทั้งทุ่งเลยเป็นสีเหลืองหมดเลยเวลาเข้าบานมัสตาร์ด
มัสตาร์ด
มัสตาร์ดเนี่ยลูกมันสีน้ำตาล
มัสตาร์ด ครับ
สีมันไม่สวยอ่ะถ้าเราเอามาบดใส่ขวดนะ ก็เลยใช้ขมิ้นชันเนี่ยแต่งออกมาเป็นสีสวยเลยนะคะก็ถือว่าไอ้ตัวเนี้ยนะคะเป็นตัวหนึ่งที่ฝรั่งก็ใช้อยู่ตลอดแขกก็ใช้อยู่ตลอดนะ ทีนี้มาถึงคนไทยเราเนี่ยเราใช้ไม้ขมิ้นชันอย่างที่อาจารย์ว่าแกงเหลือง
แกง
นอกจากนั้นผู้หญิงไทยยังเก่งนะผู้หญิงไทยเอาขมิ้นชันมาผสมกับมะนาว
มะขาม
มะขามมาขัดตัว
ขัดตัวครับ
นะคะ
บำรุงผิวอ่ะ
บำรุงผิวทำไมผิวดีอ่ะก็หนึ่งมันไม่มีตุ่มๆไม่มีการอักเสบผิวเราก็เรียบ
ครับ อ่า โรคผิวหนังนะไม่ว่าจะเป็นพวกกลากพวกเกลื้อนอะไรทั้งหลายพวกเนี้ยไอ้ขมิ้นชันมันมีสารที่จะไปแอนตี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฆ่าเชื้อครับ
ใช่ ลดการอักเสบทั้งหมดเพราะฉะนั้นทานเช้า2เม็ดเย็น2เม็ดเนี่ยให้การอักเสบเนี่ยมันลดลงนะคะผิวหน้าเราก็จะดีละเอียดไม่เป็นจ้ำกระดำกระด่างหรือแดงตรงนั้นอะไรตรงนี้ก็ลองทานดูนะคะมันไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรสำหรับเช้า2เย็น2นะแคปซูลวันนี้นะคะ
ครับ
ถึงไหนละทีนี้เรา
ก็หมดขมิ้นชันหมดขมิ้นชันใช่ไหม
ไปได้สักครึ่งหรือยังเราต้อง
อ่า
ได้สองตัวเหรอค่ะ
ก็
เบรกตอนไหนเราช่วยบอกด้วยแล้วกันตัวที่3นะคะเผอิญเมื่อปี 2000 นะปีนี้ปีเท่าไหร่นะ
2012 12 ปี
2012 12 ปีนะคะ
12 ปี
ปีนั้นเนี่ยนะคะริชาร์ดแอนเดอร์สันซึ่งทำงานอยู่ที่ USDA และมีห้องแลบอยู่ที่มหาวิทยาลัยแมริแลนด์ก็โดยบังเอิญนะคะเขากำลังทำการศึกษาโครเมียมในการที่จะลดน้ำตาลในหลอดเลือดนะคะก็ปรากฏว่าเขาก็บอกเอ๊ะ
ครับ
ทำไมในกลุ่มคนที่เข้าไปทดลองเนี่ยมีอยู่กลุ่มหนึ่งอะน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วแล้วก็อยู่อย่างสงบอะคือทำให้น้ำตาลเนี่ยไม่สูงสูงต่ำๆแล้วก็ไปได้ตลอดทั้งวันเขาก็เอามาวิเคราะห์ดูค่ะเพราะเขาเป็นหน่วยวิเคราะห์อยู่แล้วนี่ก็เป็นตัวที่2นะคะซึ่งพอเราเอามาพูดปุ๊บเนี่ยคนก็บอกว่าอบเชยคืออะไรอ่ะอบเชยเนี่ยนะคะซินนามอนเนี่ยโอ้ในอเมริกาเราอาจจะพบว่ามีขนมปังกับอบเชยหรือการที่เขาใช้เหยาะใน French toast นะคะก็คือขนมปังชุบไข่ทอดเนี่ยแล้วก็เอา อบเชยมาเหยาะๆเนี่ยนะคะหรือว่าประธานาธิบดีบุชตอนนั้นเนี่ยเขาติดมากเลยเขาจะทานกับ โอวัลตินตอนเย็นๆหรือกาแฟนะเขาจะต้องมีหลอดยาวๆที่เป็นหลอดอบเชยอบเชยมาเป็นหลอดนะคะเป็นเปลือกมันอะแล้วก็เอามาม้วนนะคะโอ้เราก็เลยถือโอกาสนะมีสัมมนาตอนนั้นยิ่งใหญ่มากเราก็ลอกเปลือกอบเชยให้ดูมีต้นอบเชยมาขายด้วยแล้วก็เราก็ทำให้ดูว่าถ้าเราจะใช้ทั้งเปลือกนะเราไม่รู้ปริมาณคนไปแล้วนะคนไปแล้วมันอาจจะจืดแล้วเราก็ไม่รู้อีกก็ไม่ได้ปริมาณเท่าที่ต้องการเพราะฉะนั้นอย่ากอะไรเลยเราจับมันบดเลย นะคะแล้วก็ใช้เครื่องบดที่ดีๆพอเราทานเข้าไปปุ๊บมันจะได้เกิดการดูดซึมและรู้ปริมาณการใช้เพราะริชาร์ด แอนเดอร์สันเขาก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันเขาก็เอามาทดลองกับคนไข้ของเขาในกลุ่มที่เป็นเบาหวานนะคะแล้วก็ทดลองว่าถ้าอย่างเงี้ยลองทานซิทุกมื้อเลยให้1แคปซูลทุกมื้อก็คือ3มื้อหรือ4มื้อก็แล้วแต่นะคะเขาก็พบว่าถ้าเราให้ไปแล้วก็ให้ทานข้าวเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยก็จะลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ
ครับ
ไปไม่ใช่ลงไปศูนย์นะลงไปเหลือประมาณ80กว่า90แล้วเมนเทนไปได้จนถึงมื้อถัดไปเลยเพราะผลของอบเชยเนี่ยมันค่อยเป็นค่อยไปนะคะแล้วก็มันสามารถที่จะรักษาระดับน้ำตาลในเลือดได้เพราะอะไรนะเขาไม่ได้อยู่ดีๆไปเป็นยาแล้วไปจับเอาไอ้นี่น้ำตาลออกไปหมดไม่ใช่อย่างนั้นคือเข้าไปกระตุ้นให้เซลล์ที่จะใช้น้ำตาลเนี่ยค่อยๆจับน้ำตาลมาใช้จับน้ำตาลมาใช้ค่อยๆจับไปแล้วก็มันก็เลยไม่ค้างอยู่ในหลอดเลือดนะคะแล้วการที่เราทำให้เซลล์มัน active ใช้น้ำตาลได้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ต่อไปเนี่ยคนเหล่านี้ก็จะไม่ เรียกว่าต้านอินซูลินนะเมื่อไหร่ที่ต้องไปใช้อินซูลินเนี่ยก็ใช้ร่วมกับอบเชยได้เพราะเขาทำให้เซลล์มันไม่ขี้เกียจ
ครับสำหรับคนไทยเนี่ยนะครับ หรือคนจีนเนี่ยความจริง บอกตรงๆว่าเขาใช้กันมานาน
เขาก็ ใช้มานาน
แต่เราไม่รู้เวลาจะแกงทำพะโล้ไง
เขาก็หักเปาะใส่ลงไป
พะโล้ที่ใส่ลงไปนะพะโล้เนี่ยจะมี
จะมีทั้งดอกจัน
ดอกหลายตัวอย่าลืมนะฮะเขามีอบเชยเนี่ยใส่เป็นแท่งๆเข้าไปหรือเป็นเปลือกเข้าไป
กระวาน เป็นแท่ง เขาจะหักอาจารย์
ก็จะหัก
เขาจะหัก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 นะเพราะหลอดนี่มันยาวนี่ก็อย่างหนึ่งนะคะก็เลยบอกว่า
ครับครับ ครับ
อย่างกระไรเลยนี่เราจะไปซื้อไอ้หลอดมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าไอ้นี่มันดีพอป่ะเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยนะคะมีการผลิต เขาเรียกน้ำอัดลมที่มีลักษณะสีดำเราไม่บอกยี่ห้ออะไรเขาจำเป็นต้องใช้อบเชยเอาไปแต่งกลิ่นนะคะเมื่อเขาเอาไปใช้เนี่ยไอสารตัวนี้มันต้องเป็นสารที่ละลายน้ำได้เพราะฉะนั้นมันก็จะหลุดออกไปหมดเลยอะไรที่ติดอยู่แล้วมาต้มอีกเนี่ยนะคะมันไม่มีแล้วอ่ะมันไม่มีไอ้ตัวที่สามารถที่จะมาช่วยเรา คนไหนที่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยหรือคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเป็นเบาหวานนะคะอยากจะให้ทานอบเชยเนี่ยเช้าเม็ดเย็นเม็ดเช้าแคปซูลเย็นแคปซูลหนึ่งเพื่อที่จะกระตุ้นเซลล์เนี่ยให้ใช้น้ำตาลตลอดเวลาเราจะได้ไม่เป็นนะคะ อย่างหนึ่งที่ดีก็คือว่าการควบคุมน้ำตาลได้เนี่ยก็ทำให้เราควบคุมน้ำหนักได้ด้วยนะคะแต่อย่าใช้เยอะเพราะถ้าใช้เยอะเกินกว่าที่ตัวเอง ศึกษาหรือว่าริชาร์ดแอนเดอร์สันเขาศึกษามาหนึ่งมันไม่มีประโยชน์บางการศึกษาเนี่ยเขาลองใช้ดูแล้วเนี่ย จาก1กรัมเนี่ยนะคะต่อวันเนี่ยจนถึง6กรัมนี่ที่เรียนเนี่ยก็คือว่า1กรัมต่อวันคือ4แคปซูล
ครับ
6กรัมต่อวันผลเท่ากันเลยเสียสตางค์เปล่าๆ
เราเสียตังค์เลยนะฮะประมาณสัก สี่แคปซูล
ค่ะก็เท่ากับประมาณ
แล้วหนึ่งกรัม
1กรัม
หนึ่งกรัมแล้วพอแล้วพอแล้วนะครับก็ให้ทานได้ทุกวัน
นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์สีชมพูเนี่ยนะคะเหมือนกับยอดอบเชย
ครับ ครับ
อบเชยเป็นต้นไม้ที่สวยมากนะคะเมื่อเขาแตกกิ่งก็เรียกว่าใบใหม่ออกมานะคะใบใหม่เนี่ยก็จะเป็นสีแดงแป๊ดเหมือนกันในภาพที่เห็นนี่เลย
สวยมาก ครับ
เราก็มีกิ่งพันธุ์นะคะที่จำหน่ายให้กับท่านผู้ฟังท่านที่เรียกว่าตอนนั้นเป็นวิทยุเฉยๆก็มีการอบรมทีม300คนนะปลูกแล้วก็ลอกเปลือกอบเชยแต่ท่านพอรู้จักดีแล้วเนี่ยนะต้องบอกเลยคนไทยอะค่ะไม่ชอบทำเองหรอกจะปลูกก็ปลูกไว้ดูเล่นนะคะท่านก็มาซื้อกันเป็นประจำนะคะสำหรับเรื่องของอบเชยฉันก็คิดว่านะอันนี้มันเป็นประโยชน์มากๆสำหรับท่านที่เรียกว่าเป็นมีพันธุกรรมเนี่ยจะเป็นเบาหวานเนี่ยมันช่วยยั้งไว้ได้กี่คนจะได้ประโยชน์ฉันไม่ทราบแต่ว่าสำหรับตัวเองแล้วเนี่ยคุณตาก็เป็นนะคะคุณแม่ก็เป็นจำเป็นต้องใช้แล้วก็ตัวเองก็น้ำตาลก็ยังคงที่มาจนกระทั่งบัดนี้ก็ต้องขอบคุณไม่งั้นคุณแม่ดิฉันก็เป็นตั้งแต่อายุ55นะเขาก็เริ่มเป็นเบาหวานแล้ว
อ่า ความจริงอบเชยบ้านเราอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักใช้กันเพราะเราเพิ่งมาพูดกันไม่นานมาเนี่ยแต่สำหรับในต่างประเทศโดยเฉพาะที่อินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียตอนที่ดัตช์เขาเข้ามาปกครองนั่นนะครับ เขาได้มา เรียกว่าผูกขาดกันเลยแหละเอาไปใช้กันในยุโรปไปอะไรต่างๆกัน
ค่ะ โอ้ยแพงมากเลยไอ้ตอนที่ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรเนี่ยเอาไปหลอกด้วยซ้ำไปว่าไอ้เปลือกเนี่ยอุ้ยต้องไปเอามาข้ามเขาข้ามน้ำ
ทั่วโลกเลยแหละ ครับ ครับ
มีนกกาอะไรทั้งหลายค่ะสรุปแล้วแพงมากจนกระทั่งมาถึง
แพ้ ครับ
สมัยที่เขาต้องการมากๆเนี่ยประเทศศรีลังกาเนี่ยนะคะอาจารย์ซึ่งก็เป็นต้นตอของ ซินนามอนอบเชย
ครับเราเขาเรียกอบเชยเทศอะนะครับ
พันธุ์ที่ดีๆอบเชยเทศนะก็ปรากฏว่าเขาต้องจ่ายภาษีให้กับชาวดัชนะคะเขาเป็นประเทศเมืองขึ้นน่ะเด็กคนทุกคนจะต้องเสียภาษีโดยการไปเก็บเอาเปลือกเนี่ยมาแล้วก็กี่กิโลต่อปีนะคะเก็บภาษีด้วยการที่เอาอบเชยมาแลกกับงานน่ะคือไม่มีไม่ได้เด็กเล็กก็ต้องไปหาไอ้สูตร12ขึ้นไปต้องไปจนกระทั่ง
ครับ
เขาทนไม่ไหวแบกรับภาระนี้ไม่ไหวไงเพราะทุกคนต้องปลูกอบเชยลอกเปลือกอบเชยแล้วก็ส่งให้กับชาวฮอลันดานะคะก็ปรากฏว่าก็เกิดทำให้เกิดการ ปฏิวัตินะคะเลิกที่จะเป็นเมืองขึ้นแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะก็ใช้อันเนี้ยอย่างก็เงินทองเนี่ยก็เอาไปให้กับชาวดัชไปขายแพงๆต่อไปนะคะก็เดี๋ยวเราพักกันอีกนิดนึงก่อนนะคะแล้วกลับมาดูตัวอื่นนะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเราก็จะค่อยๆพูดไปทีละตัวสองตัวค่ะ
ฮะ ครับ